สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ค่ะวันอาทิตย์เนาะเป็นคลิปที่2ของวันนี้ ก็ทานข้าวเย็นกันหรือยังนะคะ ก็เตรียมตัวพักผ่อนทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ พอดีไปเจอในส่วนของเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ของแอดปกเขียวที่ FC ถามหามานะคะ แอดก็เลยรีบนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเลย แล้วก็ยังมีของล็อคพารวยนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีของเปี๊ยกโขทัยด้วย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆใช้เป็นแนวทางกันในงวดนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของใบฟ้าค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลขเจาะ2ตัวก็เข้าไปสำหรับ 59 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้ว เจาะเลข3ตัวก็จะมี 137 นะคะ 147 748 แล้วก็ 768 ด้วยกันนะคะ ส่วนเจาะเลข2ตัวค่ะ จะมี 37 นะคะ 47 48 67 68 แล้วก็ 78 ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ ของใบฟ้าก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ของเขาถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 70% ได้ที่เข้านะคะ ก็ขอบคุณนะคะของใบฟ้าด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นหวยไทยใบแดงผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข2ตัวก็จะมี 84 นะคะ 85 89 14 15 แล้วก็ 19 นะคะ ส่วนชุดงวดที่แล้วก็พลาดไปไม่เป็นไรเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ หวยไทยใบแดงด้วยสำหรับแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ของพี่เสือตกถังพลังเงินดีของเรา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เข้าเลข3ตัวบนตรงๆเลยสำหรับ 893 นะคะ แล้วก็เลข2ตัวก็คือ 93 นั่นเอง พี่เสือของเราก็เข้ามา2งวดติดแล้วหลังจากที่หลุดไปหลายงวดอยู่เหมือนกันนะคะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยนะคะ ว่ายังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม ก็ให้เลขเด่นมาค่ะคือเลข7นะคะ เลขรองคือเลข6เจาะเลข3ตัวก็จะมี367นะคะ362 374 746 372 563 286แล้วก็136ด้วยกันนะคะ ส่วนเจาะเลข2ตัวก็จะมี36 72 62 74 46 86 56 86อันนี้ซ้ำกันนะคะ47 74นี่ก็ตัวกลับเนาะ26นี่ก็ตัวกลับเช่นเดียวกันนะคะ36ก็ตัวเดิมเลยนะคะแล้วก็67เนาะก็2ตัวแนวทางงวดนี้ก็เป็นเลขกลับแล้วก็เลขซ้ำกันซะเยอะเลยนะคะแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามก็จะมี377 77 366แล้วก็66นะคะ ก็เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ของพี่เสือจะเข้าต่อไหมเนาะก็ขอบคุณนะคะของเสือตกถังพลังเงินดีด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะเรามาดูในส่วนของล็อคพารวยกันต่อเลยนะคะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าในส่วนของเลข93นะคะเลขบนนั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะแอดก็นำมาฝากกันแล้วนะคะของล็อคพารวยนะคะหลักหน่วยก็จะให้เลข3เลข4เลข6แล้วก็เลข9นะคะส่วนหลัก10ก็จะเป็นเลขตั้งแต่1ถึง0เลยอันนี้ยังไงก็รบกวนนะคะ FC ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวเกินไปนะคะ ตัวเลขของเขาอาจจะเยอะนิดนึงยังไงก็หาข้อมูลเลขดับมาตัดกันได้เพื่อลดต้นทุนนะคะ ก็ขอบคุณของล็อคพารวยด้วยค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะนะคะเปียของเปี๊ยกโขทัยนะคะแนวทางงวดนี้ค่ะเลขชนเด่นล่างนะคะให้เลขเด่นมาคือเลข8กับเลข9เจาะเลข2ตัวก็จะมี89 80 81 82 58 99 90 91 92แล้วก็59นะคะอันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะใครที่ชอบผลงานของเปี๊ยกโขทัยก็สามารถมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเปี๊ยกโขทัยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของที่ตรงนี้มีแต่ให้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าเพียงในส่วนของเลขเด่นนั่นเองเนาะ ส่วนเลขเจาะก็พลาดไปไม่เป็นไรค่ะแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย รางวัลที่1นะคะต้องมีเลขเด่นคือเลข2เจาะเลข2ตัวก็จะมี25 29 12 82นะคะส่วนเลขเด่นเลขท้าย2ตัวค่ะให้เลขเด่นมาคือเลข3เจาะเลข2ตัวก็จะมี30 36 43แล้วก็73นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะของแอดบัวด้วยที่ตรงนี้มีแต่ให้นะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของธนศักดิ์นะคะ แนวทางเจาะเลข2ตัวล่างนะคะ อันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะ ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ ตัวเลขของเขาก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงก็สามารถรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ลดต้นทุนแนวทางเลขดับนะคะ ก็ขอบคุณของธนศักดิ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกุหลาบขาวนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็พลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของกุหลาบขาวเจาะเลข3ตัวก็จะมี268นะคะ 914 413 แล้วก็964นะคะ แล้วก็994 กับ329ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางข้อมูล3ตัวนั่นเองเนาะต่อมาค่ะ ข้อมูลแนวทาง2ตัวก็จะมี6886นะคะ 1441 9449 1331 6446 2992 นะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ แคปเก็บเป็นแนวทางได้ของกุหลาบขาวนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของกุหลาบขาวด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ต้นจัดให้นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข4นะคะ เจาะเลข3ตัวก็จะมี 944 549 546 แล้วก็ 544 นะคะ ส่วนข้อมูลชุด2ตัวค่ะ จะมี 49 46 45 แล้วก็ 44 ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ใครที่ติดตามของอาจารย์ต้นอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของอาจารย์ต้นจัดให้ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดใบเขียวนะคะ ก็ที่ FC ถามหากันมานะคะ แอดก็นำมาฝากแล้ว อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเด่นบนก็เข้าไปเลยสำหรับเลข 93 นะคะ แล้วก็ส่วนเลข ล่างก็เข้าสำหรับ 95 ด้วยแต่ออกตัวกลับคือ 59 นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เด่นบนของเขาก็แอดนำมาฝากกันแล้ววันที่ 16 ตุลาคม 2563 นะคะ ตัวเลขก็จะมีประมาณดังนี้เนาะ ก็ข้อมูลของเขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ตัวไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเลขเด่นล่างนั่นเองนะคะ ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ตัวเลขเขาอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของแอดปกเขียวด้วยนะคะ สั่งมาบนแล้วก็สั่งมาล่างเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันนะคะ ก็ในส่วนของสำนักที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับนะคะ แอดก็ทำการบ้านหาให้อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเจอสำนักไหน แอดจะรีบทยอยนำข้อมูลมาแบ่งปันกันให้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ